ในสมัยมีตาไม่อยากกินครับ
ไม่มีอะไรครับถ่ายเฉยถ่ายวิดีโอ
ไอ้ฮะ ไอ้ฮะ <laughs> มาในไอ้เพลงอันเป็นตะปูตะปาดเอาเหรอ
เอาเหรอ <laughs> แทนบอย
<laughs> เอาเหรอ
อันนี้พงเดบอยครับ
เมียตะปุงนะ เมียออก
เซลเซลซีซีหน่อยไหม เอารองเท้าด้วยด้วย
โอ้มีคนมาเปิดประตูให้ป่ะ
อ่ะเชิญเชิญเชิญ เชิญเลยครับ
Thank you สกิลดิว
อ่า thank you ทีหลังไม่ต้องใช่ไหม
เอ็มเอ็มหนีบขาเนี่ย
โอเคโยมครับพี่
อยากไปน้ำมันจับอุ้มตักไปน้ำมัน นึกไม่ดี
รับทิ้งบ่ล่ะอ้วน <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้ทวีรัก ทวีรักจะเป็นคนเลี้ยงยำ
ที่พ่นใจ
มีคนจ่าย
พี่ พี่พี่เส้นส่วนไหนส่งมาสั่งมาตอนเช้าบ่มีหยังกันวะ อ๋อ กี่โมง
เราก็ไปทำให้เสร็จเช้านี้
ทำไงบ้างนะขั้นตอนแรกไปทำอะไร
ตอนแรกเขาบอกว่าขั้นตอนแรกให้เราไปที่ตึกใหม่อาคารสี่ชั้นสาม ห้อง
ขั้นสี่มันอยู่ตรงไหนวะ
อาคารใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จหน้า หน้าทางออก
ข้างหลังตึกหนึ่งอะนะ
เออ
อ่าแล้วทำไงต่อ
ไปที่อาคารเออไปที่ชั้นสาม
อ่าชั้นสาม
ไปที่ห้องการเงินอ่าแล้วก็
อืม
ก่อนเราไปเราก็ต้องปริ้นใบรับรองขอจบไปด้วย
อืม
pnru ยี่สิบแปด
อ่าที่มัน
แล้วก็พร้อมบัตรประชาสำเนาบัตรประชาชนพร้อมลายเซ็นทำรับรองสำเนาถูกต้อง
อ่า
อ่าพอเสร็จก็แล้วก็ไปที่ห้องสมุด เพื่อเช็ครายการการยืมหนังสือ
อ่า
อ่า พอเช็คเสร็จก็กลับมาให้ที่ตึกสี่ แล้วก็ขึ้นไปที่ชั้นสองห้องห้องห้องทะเบียน
อ่า
เพื่อรับทรานสคริปต์แล้วก็ใบรับรอง เออเป็น
อืม
ก็รับรับใบทรานสคริปต์แล้วก็รับใบรับรองพอจบเสร็จแล้ว
อ่าแล้วเงินหนึ่งพันบาท
เออ เขาบอกว่าเราจะได้เราจะเราจะได้เซ็นรับค่าประกันของเสียหายคืนหนึ่งพันบาท
อืม
ที่ห้องการเงินแต่เขาบอกว่า
อืม
อ่า บอกว่าการเงินหนึ่งพันบาทนั้นอ่ะเขาจะหัก ไปในค่าลงทะเบียน
ค่าขึ้นทะเบียนบัณฑิต
อ่าค่าขึ้นทะเบียนมาดิหนึ่งพัน
เท่ากับว่าไม่ได้เสีย
เท่าเท่ากับว่า
ไม่ได้
เราไม่ไม่ได้ไม่เสีย
โอเค พี่เด เขาไปนั่งเรียนน้ำไหนบ่ ไอ้ข้าวใดพี่เดเล่นกราฟิกอะ ข้าวใด
เข้าไปมหกโรงเรียนใหม่
เอาของลงไปนั่งในชั้น
มามาช่วยรุ่นน้อง present งาน present คนเดียวไม่ไหว เพราะว่าขึ้นเพลงมาได้เหงื่อแตกสะเลยอยู่ใต้อาคาร
ใต้หอ
หลายปีแล้วนี่ หลายปีสามสองปีสามปี
ใต้หอพักนักศึกษาเออ
หญิงได้
หอหญิงอะ
สองปีไป
ประมาณนั้นล่ะ
ตอนนั้นเราอยู่ปีสองไงนะปีนี้ปีนึงเอาไปเรียนตอนนั้น เดี๋ยวพี่ได้ขึ้นไปร้องเพลงที่เวทีนะ โอ้ขออภัยครับ เพื่อนคนละห้านาที
เพื่อนคนละสี่นาที
เลย ซัดไปตั้งแต่แปดเลย
พี่เด๋เกินหาพี่เด๋
หาหมองลงมาได้ไม่โปะ
ไลน์ไปปลานิลไลน์ไปเดี๋ยว
เบิดแล้วล่ะ มารู้มารู้ทีหลังนี่ก็จะเป็นปลานิลแล้วมั้งสมัย
เออ แต่อยู่ใกล้สนามบินเนาะ ฮะ ถ้าเล่นๆครับ ฮะ
น้ำขึ้นรถไหลเนี่ย หันไปสุดท้ายเหรอ
เออ
ยอมลานะ
เอออันนี้เป็นน่าจะเป็นคลิปอำลาที่สุดท้ายตอน ตอนมามหาลัย นี่ก็
เรามาทำอะไร
นี่ก็เป็นที่ประจำที่เรามานะ ปกติเรามาก็ทำแบบนี้ครับพกกับข้าวมาเรียนทุกเสาร์อาทิตย์
กับเก้า
ตั้งแต่แม่บ้าน
กับเก้า
มาก็มานั่งฉันตรงนี้ก่อนขึ้นเรียน ส่วนมากขึ้นเรียนช้าเพราะฉันข้าวนานนะครับ
เออว่าซีรีส์สุดท้ายเนาะ
นี่ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วมั้ง
ซีรีส์สุดท้ายของการมามอ
ของพระนครราชภัฏ University
พระนครดิสทริก
ของรุ่นสี่สิบเอ็ดนะครับ
รุ่นสี่สิบเอ็ด สิบเอ็ดรุ่นสุดท้าย เอ้ยคลิปสุดท้าย
โอ้ยกินอะไรดีวะ
กินข้าวก่อนนี่จะไปโรงอาหารนะครับ จะไปดูว่าร้านยำเขาเปิดไหม
จำได้ว่า ครั้งแรก
ถ้าเปิดเราก็จะได้
มามาสมัครเรียนนี่แหละอ้อมานี่แหละ
ไปเปิด
อุ้ยลืมใส่แมสครับลืมใส่แมสก่อน
เมื่อกี้เขาบอกหอใส่เหรอเขาลืมเลยบอกเมื่อกี้
ฮอดนี่เด้ฮอดมหาลัยแล้วตอนนี้
เออบอกว่ากำลังสิไปซื้อ
ไปซื้อยำยำยายนะฮะ
ไปซื้อ อ่าลำร้านประจำ
เพราะว่า ว่าแต่ก่อนจะเป็นร้านประจำที่เราไปชอบไปกินกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ร้านยายอะไรนะที่พี่แพนพูดพูดแต่ก่อนแต่ก่อนนะร้านยายอะไรนะ
ยาย ยาย ยายยังวะ
ร้านยายขายเลยนะ
ทำยายขายยำไง เขามีชื่อยายอยู่นี่ร้านยายติ๋มนะ <laughs> จำชื่อ
โอ้ยเขายังโมโหซื้อยายกำลังหัวอยู่
เขาก็จำชื่อยายบ่ได้กัน เดี๋ยวไปดูว่าร้านจะเปิดไหมตอนนี้ก็ต้องลุ้นอยู่นะครับ ว่าร้านเขาจะเปิดไหมนี่ก็เป็นบรรยากาศของวันสุดท้ายของเรา วันนี้เป็นวันเสาร์ครับ คนมาน้อย
มาน้อยแต่มานะ
มาน้อยแต่มานะนะครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ไป ว่า
อ๋ออะไรย่อยนะ
อืม
อะไรที่แบบ
ไม่รู้อ่ะ
อะไรที่แบบ
อันดับแรกก็ต้องมาแลกตังค์ก่อน
ยังไม่ไม่ได้ใช้เบอร์เบอร์เบอร์ที่โทรไปเป็นเบอร์ของป้าใช่ไหม
ไปเป็นเบอร์ของลูกสาว
อ๋อโทรไปแล้วโอนสายว่าไม่ว่าไม่อยู่เดี๋ยวมาดูก่อน
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปูให้มีสองตัวพอดีเลย
ครับไอจากมหาชัยหรือเปล่า
ไม่อ่ะ
<laughs>
ไม่ใช่อันนี้ค่ะ
อ่าฮะ
ได้
มีมีมีอะไรบ้างวันนี้
วันนี้
งั้นเอาเอานี้หนึ่งแล้วก็ประกอบอีกชุดหนึ่ง
คิดถึงมากเลยคิดถึงยาหม่องโต๊ะโต๊ะจีนตอนไหนพี่ได้ไหม
วันวัน วันนี้มาวันไม่ฉันเช้าที่นี่เลย
พี่เหมยตักเอาเลยนะไม่ใช่เป็นขนมจีนตักเอานะโต๊ะจีนตักเอาเลยถ้าเป็นขนมจีนตักเอาเลยตรงนี้ขายแล้วก็จะกลับบ้าน
อ้าวจะกลับแล้ว
ก็
กี่โมงมาเนี่ย
แล้วแต่หมดก็กลับเมื่อเมื่อกี่โมงหมดกี่โมงก็กลับเลย
คน
แต่น่าจะเย็นแหละ
น้อย คนน้อยมากเลยวันนี้
จ้ะน่าจะเย็นไม่ได้กลับง่ายอ่ะ
เงียบ
วันนี้เขาเรียนออนไลน์กันส่วนใหญ่คนเลยมาน้อย
ใช่ค่ะ พี่ก็เรียนออนไลน์ด้วยเนาะใช่ไหม
แอบไปสิบ่เอาเลยเมื่อกี้ดี
ได้อะไรมาบ้าง
อ๋อก็จะมียำปูม้านะฮะยำปูม้าหนึ่งแล้วก็ยำไข่เค็มปลากรอบนะครับแล้วก็ขนมจีน
ขนมเส้น
ขนมเส้น
ข้าวปุ้นใช่ไหมครับ
ข้าวปุ้น <laughs> ภาษาอีสานมันนะครับข้าวปุ้นมันเนี่ยแล้วก็มี
ข้าวปุ้น บ้านเฮาเอิ้นขนมเส้นเนี่ยบ่ได้เอิ้น
แล้วก็มีอ่า
ทิชชู่
เพิ่งเพิ่งสึกเพิ่งสึก
ทิชชู่
คิด
โอเคครับผมอันนี้ก็ยายก็ถวายเหมือนกันยมยายยังใจดีเหมือน
เออจะจะจะฝ่ายนะครับจะฝ่ายฝ่ายเพราะว่าเป็นร้านประจำที่แต่ก่อนสมัยตอนอ่าเรียนวิทย์วิทย์คอมใหม่ๆนะครับช่วงที่ยังไม่ย้ายสาขาก็ก็มาซื้อประจำกับยมยายนะ
เออ อ๋อยายก็ยังใจดีเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เขายังใจดีเหมือนครับนี่ถวายทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย
โอเค
เพราะว่าเพราะว่าอาหารทะเลขายไม่ออกก็เลยถวายหมด <laughs> หยอกหยอกหยอกพี่เดมา
<laughs> นี่ก็เป็นต้นไม้ที่ผมมาตัดไปปลูกที่หน้าโต๊ะคอมเนี่ยมาเด็ดเอาแถวนี้แหละแม่บ้านไม่อยู่ก็แอบมาเด็ดไป โอเค
โอ้ย มันมากเลยนะ
สุดยอดเลยวะ ไม่ใช่ของมหาชัยนะครับกินได้
อันนี้ของมหาลัยนะครับ
โอเคครับผมอีกถุงนึงครับเป็นยำอะไรเอ่ย
นี่ยำไข่เค็มปลากรอบนะครับอุ้ย ย่าเราเฮ็ดรสชาติแบบ ซีซ่าไปก่อนนะแต่ก่อนมันบ่แดงนะ
อืม
ย่าไหนใช้ซีด
ได้กี่สั่งสั่งต้องสั่งเอาได้คันคันถ้าบ่สั่งนี่ได้แบบโคตรเผ็ดมาเลยเด้
เนาะ
อืมแนะนำครับถ้าใครจะมากิน ต้องสั่งแบบว่าเอาไม่เผ็ดถึงจะพอดีถ้าเอาแบบพอดีคือเผ็ด
โอ้ย
อ๋อ
ผมก็บอกเลยเอาไปกินอะไรเด้
นามสกุลเยอะลำ
เหรอ
ไหนคนไหน
อยู่ยังไม่สุกอ่ะ
ลามลาม
เป็นครับ โอ้ยอาจารย์งาน เก็บแบบช่วงงานเลยนะ ติดไกลด้วยนะ
ถ้าขึ้นทะเบียนบัญชีพอดีต้องเลี้ยง
ได้ได้ได้
อ่านแรก
เอาที่เรียนใช่ไหม
เราเรียนอย่างนี้นะเรียนครั้งแรกกูเรียนนี่แหละ
เจอกันเจอกัน เจอกับอาจารย์ปิ๊กตอนที่พูดภาษาไทยอ่ะอาจารย์ก็มาโจสมัยมา
อ๋อที่ปิ่นเอกสารในห้องสองคนก็จบคือกัน เห็นอยู่ แล้วสิส่วนไปขึ้นทะเบียนพร้อมกันอยู่
จบแล้วยังไงก็ได้เนี่ยบางคนว่า บ่ไปเอาซื่อๆเนี่ยปฏิว่า จบแล้วนี่ ว่าโตแหมตั้งแต่สอบแล้วมาโทษมาจับอย่าไม่ก็เลยขึ้นไปเรื่อย ผมมันว่าขึ้นไป อันซุ่มอยู่หันบัดขึ้นมาเป็นคนเหมือน
แต่สวดมนต์เนี่ยมา
สับปะรดว่าอะไรเนาะว่าอะไรสันว่าจะไปเอื้อนลงพี่น้องหน้าแต่คุณมา
สับไปสับโลกว่าอะไรนะ
เออถือไว้เขาถ่ายคลิปอยู่นี่ อ่ะวางไว้ก่อนเลย
สองลูก อ๋อเอาเฉพาะใบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะใบนี้เฉพาะใบนี้ค่ะ
โอเคครับ
ลงชื่อได้สมุดค่ะ มีอีกค่ะ
ไม่มีใคร
ก็จะเป็นหน้าตา
เช็คเอาท์
ว่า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 แค่ไหนสั่นสี่ปีมัน ว้าจำแต่ความก็ได้
โอ้
ของ มีสีเปล่า
เอ่อ
ของเรื่องเราแต่มีสีของห้องขาวดำ
อ๋อนี่ครับ
อยู่อยู่วัดเดียวกันหมดเลยนะคะคุณบอกค่ะท่าน
สามรูปเดียวกันครับอันนี้วัดต่างจังหวัดต้องสึก
<laughs> รู้สึก
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ว่าว่าประตูเปิดเองว่ะว่าเปลี่ยนแล้ววะ
โอ้ย
คือพอนั่งดีไปดีกว่าไหมไกล คนอ่านถึงขั้นตอนเลยเนี่ยน่าจะมาที่ก่อนแล้วไปที่นี่เลย
เสร็จแล้วก็กลับมาตึกเดิมครับ ที่เรามายื่นคำร้องตอนแรก เหมือนกับว่านิพนธ์จะบอกวิธีการ เดินเอกสารผิด จริงๆเราไปต้องไปเริ่มที่ห้องสมุดก่อน เสร็จแล้วเราค่อยมาจบที่นี่ครั้งเดียวเลย จริงๆนิพนธ์ไม่ได้บอกผิดครับ แต่เพื่อนบอกมาในกลุ่มไลน์ นิพนธ์อ่านครั้งแรกก็งง เฮ้ยทำไมไม่ต้องไปสองรอบนะ มาอีกทีหนึ่ง
ว่าอยู่
ก็
ว่าอยู่ทำไมต้องเดินกลับไปกลับมา
เออทำไมต้องกลับไปกลับมาทำไมไม่ทำให้เสร็จภายในแบบขั้นเดียวไปเลย จริงๆก็เนี่ย เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เราจะไม่บอกใครให้ทุกคนมาเดินสองรอบเหมือนกัน
ห่างห่างให้มันห่าง
อ่างอ่าง
Social distancing ครับ
ไอ้ใบนั้นมันไม่มันไม่มีเกียรตินิยมให้ดูใช่ไหม
ตอนนี้รับเรียบร้อยแล้วครับ
มันจะใช้ต้องสองใบนะ
รับมาตอนนี้อยู่ในนี้หมดละ
ก็สองแหละ
ไข่ไข่
ได้มาทั้งหมดสามใบ ตอนนี้รู้สึกชิวๆ
รับไหม
มันไม่รู้สึกดีใจเหมือนตอนได้
จะจะไปรับ
เอกเอกสารอยู่ในอยู่ในวิทย์มหนึ่ง
วุฒิมหกเลย เอกสารอยู่ในมิดบนหนึ่ง
ฮะไม่จะจะไปรับไหม
ทั้งสามคน
จะไปรับใบประกาศกับเขาเนี่ย
เอาตังค์มาแอนมาเลยเดี๋ยว เข้าเลย
เดี๋ยวเราจะไปเข้าเซเว่นกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเดินเซเว่น
เดี๋ยวไอ้วันเกิดแม่ผมก่อนเงินที่ให้เล่นจบไปขอเงินแม่ขึ้นกัน
อาจารย์อาจารย์อะไรอาจารย์
เสร็จแล้วก็เดินทางกลับครับ
เสียงเป็นไรครับ เสียงเป็นไร